โอ้ย
บีบผิดทางปะโถ แล้วแม่ก็ไม่ดู โหสีชมพูสีชมพูน่ากินนะ นี่เทแล้วท็อปปิ้งนี่ มันก็ให้เขาก็ให้มาเยอะนะท็อปปิ้ง อืม ฮ่าเลย
สวัสดีครับ
วันนี้น้องบีมจะมาทำอะไรครับ
รีวิวไม่คุณ
ไม่
รีวิวอะไรพูดไม่ได้ยินไม่ได้ยินพูดเบา
รีวิวไม่คุณ
รีวิวไมโครนอันนี้นะครับเป็นขนมเดี๋ยวป้าบอกเพื่อนๆฟัง Big diy my cone นะเวเฟอร์โคนขนมหวาน คือมันเป็นขนมทำเองนะเนี่ยซื้อจากเซเว่นเท่าไหร่ละบียี่สิบบาท
ยี่สิบมั้งจำไม่ได้อะไม่เกินยี่สิบบาท
ยี่สิบนะเนี่ยมันจะมีวิธีทำบอกนะ คือได้ประดิษฐ์มันจะมีครีมมาให้เดี๋ยวทำกันเลยเพราะอันเนี้ยมันกินง่ายไม่ต้องแช่ตู้เย็นมันจะมีอีกอันนึงอะต้องแช่ตู้เย็นกลัวบีมจะใจร้อนนี่นะน้องๆอย่างนี้นะครับ อ่านข้างหลังก่อนนะเขาจะมีวิธีบอกนะว่าทำไง อันนี้กดเลยไว้ใส่ไอติมโคนเดี๋ยวเอาไอติมโคนมาเสียบแล้วก็เทครีมใส่ น้องบีมเขาจะกินช็อกโกแลตเดี๋ยวบีบช็อกโกแลตให้เขากินก่อนเลยหนึ่งอันแล้วเดี๋ยวค่อยให้แม่บีทำอันอื่นต่อเลยอ่าบีบครีมใส่
ให้น้องแม่
เขาจะบีบเอง
อ่าให้บีมบีบอ่าบีมบีบ
โอ้ย
บีบผิดทางปะโถ แล้วแม่ก็ไม่ดู นี่อ่าเดี๋ยวที่บีมบีมอย่าทำเลอะให้แม่ประคองมือไว้
เขาอยากบีบเองให้เขาบีบเฉพาะ เอาบีบอีก
บีบให้หมดรอดเลยบีม อ่าบีบให้หมดรอดเลยโอ้พอหมดรอดหนึ่งมันจะเต็มโคนพอดีนะโอ้ให้เพื่อนๆดูก่อนเอออ่ะอ่ะกิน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 ได้กินได้เป็นไงรสชาติเป็นไงครับ
อาจจะ
อร่อยไหม
ไอ้ก่อน
หวาน
อร่อยเหรออ่ะกิน
อร่อยนี่แม่ก็ลองชิมแล้วอร่อยมาก
เดี๋ยวให้น้องบีมกินไปนะแล้วเดี๋ยวเราทำมันอื่นต่อน้องๆลองไปย้อนดูคลิปเก่าๆของน้องบีมนะมีอยู่ที่ทำคลิปพวกเนี้ยทำหลายอันเลยอะ ตอนถ่ายทำช่องใหม่ๆไม่มีประสบการณ์นะเละตุ้มเป๊ะเลย อันนี้รสอะไร สีครีมเหรอ
นี่รสนม
อ่าน้องบีมเขาจะกินสีชมพูอ่ะบีมใส่ อ่า บีบให้ตรงดิตรงให้ตรงให้ตรงโคนให้ตรงโคน ให้แม่ช่วยแม่ช่วยเดี๋ยวเลอะโหสีชมพูสีชมพูน่ากินนะ อ้าวเสร็จแล้วสีชมพูอ่ะน้องบีมกินเลย รสชาติรสชาติเป็นไงโอ้ค่อยๆกินลูกอร่อยไหมสีชมพูอ่ะ
อร่อย
อร่อยใช่ปะ
รสชาติเป็นไงคะ
จะหวานมาก
อันนี้ก็ช็อกสตรอเบอรี่กับช็อกโกแลตบีมชอบอันไหนมากกว่ากัน กินหมดเลยเหรอ
ช็อกโกแลต
อ๋อชอบช็อกโกแลตมากกว่า เทต่อเลยไหมเทช็อกโกแลตต่อเลยไหม เดี๋ยวอันนี้เหลืออันนึงนะเป็นรสนมเดี๋ยวอันสุดท้ายเดี๋ยวป๋าจะใส่ท็อปปิ้งให้ดู อ้าวบีบแล้วช็อกโกแลตอีกหนึ่งอัน อ่าเสร็จแล้วครับกินได้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวกินเสร็จจ่ายตังค์ด้วยนะครับแท่งละสิบบาทมีตังค์ไหม มีตังค์ไหนตังค์บีมอยู่ไหน นี่เทแล้วท็อปปิ้งนี่ มันก็ให้เขาก็ให้มาเยอะนะท็อปปิ้งแต่ใส่อันเดียวพอบีมไม่ไม่กินอันเนี้ยโหสวยอะ สวยเลย อืม อะไร น้องบีมน้องบีมจะกินขนมเสร็จแล้วต้องทำอะไรครับบอกเพื่อนก่อนเร็ว
กินขนมเสร็จแล้ว
แปรงฟัน
อ่าทำให้แปรงฟัน
ทุกคู่
ฟันผุ สำหรับคลิปนี้น้องบีมก็ต้องลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องน้องบีมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ สวัสดีครับ